ต่อ EP 2 มาทีนี้
ต่อ EP 2 ก็ตกลงขายเหมือน จ้ะ ทุนสินแล้วไปเว้าเอาไปลูบ
ว่าอัน
ลูบข้างลูบ
ไปกินว่า แก้ว ไปกินปลาวังหน้าว่าติ
เออ ไปกินปลาวังใหม่ ย้ายจากวังนี้ไปกินปลาวังใหม่ ไปอยู่พุ้นอยู่พี้ เฮาก็ว่าไปเนาะ เพิ่นก็ตกลงโอเคขาย ถ้ายายจำบ่ผิดขาย 30,000 ติ ซื้อมา 30,000 ติ
หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดหั้นติว่า เป็นคนให้ไปเว้าเอาว่าติ
ให้ไปเว้าเอา คันถ้าเว้าตกลง แม่ผ่องนภานี่ตกลงอีมาอยู่นำเฮา หลวงพ่อพุ้นก็อีตกลงขาย ก็เว้าเอาเสร็จเรียบร้อย วางใดก็เอาดอกไม้ธูปเทียนไปเว้าเนาะ แล้วหลวงพ่อตกลงขายก็โอเค วางเงินกัน ดับเวรดับคืน เอาเรือมากัน
โอ้ เนาะ
เอ๊ะ มาฮอดบ้านมันตี 1 ตี 2
ลากมานะติ
โอ้
ไปกันจักคน
หลายอยู่ แต่มันมีเทเลอร์ลาก
ไทบ้านพวนนะติ
ไทบ้านพวนไปกัน ลากมา เฮาก็ถามประวัติว่าเรือนี้แต่งแบบใด มีหยังสังใด แต่งขันห้า ขึ้นหัวเรือ มีมะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อนฟันนะ แล้วก็ไปมัดติดหัวเรือ
จ้ะ
แล้วก็หมูยองตอง ถ้าเรืออันใดกินหมูยองตองนี้ อีเค็มจังก็ หมูยองตองนี้มันก็อีมีหลักอยู่ ติดกับต้นมะพร้าว ติดกับขันห้านี่ ก็เอาใบตองนี้ไปวาง แล้วเราก็เอาหมูนี้ไปวางลงใบตองหั้น มัดติดไว้หั้น เขาเอิ้นหมูยองตองนะ มีกล้วย ก็เอากล้วยวาง มีกล้วย มีมะพร้าว ขันห้านี่คือหลักละ ขันห้า กล้วย มะพร้าว แล้วก็หมูยองตอง เท่านั้นนะ แดงนะ แล้วก็ เวลาเอาเรือลงน้ำ เฮาก็เว้าเอา แต่ก็บ่ได้ไปเอามาลงหรอกเนาะ ไปไกลแล้ว กลับบ้านเก่าแล้วเด้
วัดอีหยังก่อละ
วัดท่าโลงใต้
อ๋อ
ไอ้จอด ถ้ายังอยู่นะ โค้ชจอดนะ ก็ไปจ้างเอาโค้ชก็จอดนี่มาซ้อมให้ไทบ้านพวนก็ นั่นน่ะ คือสิยังอยู่หรอก เพราะว่าเป็นเด็กน้อยอยู่ เขาก็บอกคำก็ บอกคำเวลาเอาเรือแข่ง ให้เว้าแม่นางธรณี ให้เว้าแม่คงคา เว้าแม่นางธรณี เฮาก็เว้าไป
แล้วอยู่พุ้นผู้ใดแต่ง หลวงพ่อหั้นติแต่งเองอะ
อยู่บ้านเขาเจ้าอะ
หลวงพ่ออยู่วัดท่าโลงหั้นติแต่งเอาเองอะ
เอ๊ะ หลวงพ่อนั้นคือสิบ่ยังหรอก เฒ่าแล้ว บ่แม่นหลวงพ่อแต่งหรอก
ต้องมีคนอีกคนนึงนะบ่
ต้องมีคนแต่ง หลวงพ่อไปอยู่ไกลเรือบ่ได้หรอก
โอ้ ถ้าอยากได้ก็ไปพูดเอา ว่าติหลวงพ่อว่านะ
ถ้าอยากได้ไปพูดเอา
ถ้าเขาจะไปนี่เขาจะเป็นยังไง เขาจะไปดีๆ เลยใช่ไหม
เออ ถ้าจะไปก็ไป ถ้าแม่ผ่องนภานี่อีมา หลวงพ่อองค์หั้นบ่เคยว่าอีขายเรือ ถ้าผ่องนภาอีมา หลวงพ่อหั้นก็อีตกลงขาย
เออ
หลวงพ่ออยู่พู้น แม่ผ่องนภาอยู่พี้
จ้ะ
เขาก็ปลูกเป็นเรือเฮ็ดฮ้านไว้วาง เขาบ่เอาถิ่มมาเละเกะกะไว้คือไทบ้านเฮาหรอก เขาเฮ็ดดี เฮ็ดดีจังละ เรือเล่มหั้นชื่อว่าเรือหยัง เขาเฮ็ดคอกไว้ แม้แต่มือนี่เฮาอียื่นเข้าไปจับนี่ก็จับบ่ได้ เขาบ่ให้คนเข้าใกล้เข้าหมู่ ยายเห็นงามงามเลยหาย แล่นลิ้วลิ้วลิ้วเข้าไป โอ้ ราคาแสนกว่า สมัยตะกี้เนาะ เดี๋ยวนี้บ่ 300,000
เอามาแล้วเป็นจั่งใดทีนะ เอาผ่องนภามาแล้วเป็นจั่งใดทีนะ
เอาผ่องนภามาก็มาซ้อมมาแข่ง มาพายชนะ ผ่องนภาทางเขตพวนทองก็ชนะเขาเบิดนะ เอามาก็เอามาซื่อๆ นี่เนาะ ถึงเวลาลงน้ำเขาก็แล่นเอาเนาะ
ขันห้าขันแปด
ขันห้าซื่อๆ
ขันห้าซื่อๆ
ไม่มีขันแปด